ไปไปไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แดดนี่
งามน้ำอยาก
เออ เงินคำหายากกูมือนี่นะไปน้ำ ของน้อยแท้เนาะ โลเท่าไรบ่ำใหญ่นี่
ทงละ10,000ลูกถูกคน
ก็ ตรงละ 10 ชิมได้ปะ
เอาแม่แซ่บได้ที่ ได้
ว่า
ทงละ10แซ่บมันลำไยหนัง ลำไยหนังแซ่บ
เออน้อยพี่ขี้โนเนาะ เอาซอยสมน้องเจ้าอยู่นะเอ้ยเอ้ยจ้าหรอ
ช่องก็ได้
หึ
ช่องก็ได้มือไว้ตุก
อืม บ่ไปซื้อบ่นมอ่ะ ซื้อใช้ ซื้ออยู่ห้านเพิ่นบ่ห้านเซเว่นเพิ่นบ่
แล้วแต่
แต่ว่ามันอะไรยากมั้งเนาะ นี่ได้ห้านส่งเนาะไก่น่ะน่ะห้านนั้นก็ได้ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าโดง FC ที่หักแพงซ่องแม่น้องน้ำพิงตาตีบเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้ทั้งสบุนเนาะแกยืนอยู่ข้างๆตุกของน้องแต๋วนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยยืนอยู่ข้างๆตุก แกซีหาเลาะเบิ่งก้อนทางน้องเพิ่นพังหยาตกตาได้มีเวลาเบิ่งอยู่บ่ เนาะโดย หมองหนึ่งเข่าตรงน้ำเพิ่น <coughs> นี่แหละนี่ หมองเงินเกาะเงินครัวแล้วก็คิดว่ามั่งแล้วว่าที่ได้อันนาเอา ไปให้ทั้งทพ่อเราได้มั่งเท่านั้นก็สิบ่พอมั่งดอกเนาะ ว่าน้องคิดว่ามีหมองปิดหมองหยางขึ้นเกาะขึ้นครัวแน่พี่น้องเอ้ย โดย ฮัลโหล แม่จะแต่งแล้วแหละ หืมไปให้แม่แต่งตัวให้ป้าป้าป้าพาไปชื่อแม่มไป ตอนมื้อนี้ป้าว่างแน่มื้อนี้ ป้าไม่ได้เห็นแต่เฮงนะบางหุ่งหมังใหญ่เท่าเฮ้ยนี่ สิพ่อตามได้ ให้แม่ใส่เครื่องให้ไปลูกป้า ป้าเบิ่งหมังหุ่งก่อน อ๋อแต๋ว ไม่ได้เห็นชามมือหนึงเฮ้ย ใหญ่ไว้อยู่ดี นี่เจ้าออกรถเครือนี่มันสีเกี่ยวหมังหุ่ง นี่นี่ ว่าลองแต่ว่าออกสบุนได้เจ้าออกก่อน อ๋อมันแข็งไงนี่ หอมเขาอย่างนี้มันแข็งไง อ่ะ เอ้ยเอาออกก็ได้เครื่องบวบเลย <laughs> บางง่ายดีเฮ้ย ป้าออกก็ได้บางบวบนี่ไปฉอได้นี่ บอกยันมาบอกเอาออกจากเถื่อเดี๋ยวมันเกี่ยวมึงหงมัน ยันหงเป็นกิ้ว ใหญ่ไว้เนาะ
เลย
ผู้ขึ้นผู้ ชิหน่อยก็พ่อได้ตามได้ชิหน่อยป้ามาป้าจะได้ชื่อบังนาวก็บังเล่นมาน้ำบัตรนี่ <laughs> กูว่าไม่มา เฮ้ยหัว ไปไปแต่งตัวไปลูกไปแล้วเรามาไป ไปยันไง ตอนป้าว่างนี่พาไปซื้อ ในอยู่ในกินมาไว้ตู้ พาไปซื้อพาไปไล่พังเด้อ บ่ได้ไปซื้อ <laughs> เฮ้ยป้าบ่มีเงินป้าพาไปซื้อหัว แต่งได้แล้ว
ไปตลาดไปสิย้ายบ้านไง
<laughs>
กระเป๋าพวกใหญ่
พูดเดี๋ยว
ว่าสิใช่
จิบอ้ายตัวจิไปตลาดได้ชิยายบ้าน
มีเกลือแล้วก็นี่แหละเครื่องแล้วก็ นมลูก ใส่ขนมเถอะ
นี่แหละ แอนอ่อนดิ
ชิมแล้วไป
เป็นเครื่องลูกเป็นเครื่องให้แม่เป็นเครื่องให้ไป
มานุ่งชงกัน
แม่เป็นเครื่องให้ไป พอเป็นเครื่องป้าให้ไปได้เปียกบ่นะ
เดี๋ยวไปละมา
เป็นเครื่องเด้อผู้ลุงหากินบังทั่วน้อยนะบังทั่วอยู่เฮือนนับไหล <laughs> มันคือบ่แซ่บดิ สบายดีเด้อลุงเด้อ
เออสบายดี
โดย เอิ้นลุงน้ำลูกน้ำหลานก่อนข่อยกะ
อืม ไปได้
บอกเช้านี่ป้าเรามาให้บักหลายนะบังทั่ว
ใช่ไปไหน ไปเที่ยวเปล่า
ตัว ตอนนี้มื้อนี้ทั้งสบุนกับว่าต้องมีกับบ่ได้มีนัดหม่องทางใดเนาะได้สิ พาเพิ่นไปตลาดก็ไปได้ขวดน้ำให้หน่อยกันมา
ตกน้ำไหมไปเก็บไปไม่อยากกิน
อันนี้ได้สะตัวบ่ได้ล็อกโซ่บ่ มันจะมัดไว้บ่
เลย
ล็อกเพื่อนหน่อยนะป่ะ
ล็อกแล้วบ่เฮือนน่ะ
ล็อกแล้ว
ป้าป้า นี่บ่บัดเท่านี้บ่แต่งตัวรอน่ะ
รอชุดละบ้าน
รอสุดแล้วบ่นี่น่ะ ฮะ
ไปป้าเลยไปป้าเลย
ไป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 
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แดด
งานน้ำหมดยา
เออ เงินคำหายากกูมือนี่น้ำไปน้ำ
ลืมไปแล้วเขา
โอ้ยมันจะไปเฮิงปานนั่นไปเอาข้าวเอ้ยเต็มติ๊บนึงมาจ้ะบ่ได้มา
เป็นนะ
มันออกมาก่อนแต่เว้ยน้ำออกมานะฮะออกมาก่อน เอ๊ะ
มาบ่ไร
เนาะ เฮ้ย
ยังไปปะแม่มันบ่
ไปซื้อในอยู่ในกินก่อน อ่ะ ฮะ
ตู้มีแต่น้ำ
เออนั่นแหละซื้อมาหลายรถมีเงินซื้อมารถสิมากินน้ำดอก ปลาบาทนี่ โอเคให้พี่น้องเลย
อืม โอ้ ไป
และ พี่ชาย ถึงมาแล้วบ่
กินรสมิ้นจิ้ม เนาะ
ถือน้ำไปน้ำพอนะไม่ได้ห่อเข่าไปน้ำพอนะคือมันจะไปอยู่บนมือแท้ว่ะ
ไปตลาด
เห็นว่าเข่าป้าไปติบอยู่ ก็ต้องห่วงป่านะหนึ่งเราไม่ได้กินถือมาน้ำตลอด
กินแล้วยังแม่
อย่าตกบนหนึ่งเข่า <laughs> มาแต่ใดบนหนึ่งเข่าแล้ว
ยังแม่ กินยังกินบ่ลง
กินยังกินบ่ลงสภาพไปกินเพอวันนี้
กินแล้วเฮ้ยเนาะบ่กินแห้ง เมื่อยแล้ว
เมื่อยมาแล้วเป็นลมเป็นแรงให้สีเดียงดูเดียงเต่าให้ บ่ได้เลี้ยงเลยป่าอะไร เราสิใจเนาะ คนเดียวยังบ่ไหว เมื่อว่าไปอยู่ในป่าสิใจ
จุ่มจุ่มจุ่ม
หัวเอง หัว
เฮ้ย
บ่ได้เอาเมื่ออะไร
อืม
ป้าบ่เอาเมื่อหรอกคนดื้อนี่
อืม
ตื่นมาบ่ได้กับแม่แม่อยู่
เนาะ
อืม
ว่ะ ประเด็นนะได้ยินเสียงนกเอี้ยงเอื้อนดิ ว่ายังโลกก็ดีหน่อยหมานั่นนะ
อืม บ่ได้สั่งเพิ่นไว้เนาะให้เพิ่นขึ้นไว้นะเฮามาแล้วจะเอานะ
ไปช่างบ่แต่ไปช่างในตู้เอาเงินให้เราปะ
สั่งไว้ไป สั่งแล้วก็เอาเงินให้เราไว้นะเดี๋ยวเอามาปรีแล้วเอามานะ
เอาลงไปช่างมาเข่งไว้ก่อนเมื่อให้ปะแม่ตู้ให้พี่น้องเลย
อืม
มีคนขึ้นอยู่ว่า ให้มีตู้ขึ้น
แล้วมีผู้ขึ้นบ่
ให้มีตู้ขึ้น <laughs> ตู้มันมีคนขึ้นมาแข่งบ่ เอาเงินให้ไปตู้แล้วไว้แต่ว่า นึกว่าบัตรอันนั้น คนโมอยู่หรอวะ แต่บัตรมาแล้วเขาเจ้าขึ้นนะเขาจะเอาเงินให้เนาะแต่ว่ายันบ่
ยังทำมันก็ขึ้น เอาบ่อยู่ป่ะ
เออเพิ่นว่า ขึ้นได้แต่บ่มีคนปิด
อ๋อ ป้า
ก้าวมากก็ไล่เด้อแม่เราสิมาปิดดอก
ให้ขึ้นนะให้จะขึ้นนะ
มีว่าคนขึ้น เดี๋ยวเขามาแต่ตลาดเดี๋ยวเขาสิมาปิด
ให้จะขึ้น
มีคนขึ้นอยู่ป่ะ
เจ้ายังมาอยู่รถฮะ
โอ้ได้เขามาแต่ตลาดก่อนจ้ะ โดย
เขาขึ้นนะป้าไม่นี่ถึงเนาะเดี๋ยวเรามากับ
งัวเลย งัวดึงแต่ป้า
เรามาแต่ปิด
แม่มันมาปิด
เออ ขึ้น
ขี้ตม รถค่ากินนี่ รถป้ากับค่าสิใช่เอ้ยกินนี่ ไปบาทนี่ แต่ว่ามีอยู่คนขึ้นแต่บ่มีคนปิดโอ้ยบ่ยากหรอกนะ
อืม
ปิดสี่คนนะนะสี่คนนะ
เออ
เดี๋ยวมาได้พาจะมาแต่ตลาดจัง หือ
ปิดมัน
จะว่าหือเพิ่นวะ
เก่ง
เนาะสิใช่ สิใช่ปิดเนาะสิใช่เนาะ
บ่ได้กินแห้งนะกินแต่เอาให้เอื้อยเพิ่นได้
มันได้เอ้ยกะ
อืม
เนื้อต้มหลายเราไม่ได้กิน
ก็บ่ได้กินซะน่าจะนั้นเมื่อกันเนาะ
บาด เมื่อให้พี่น้องนะ
เมื่อให้พี่น้องนะเพิ่นนั่งเล่นกินเก็บกิน
แซ่บ
อยู่เพื่อนป้าอะไรป้าเรามีคนเฒ่าหลาย เพื่อนป้าแล้วก็เพื่อนไม่ตู้ สเย็นเอาเมื่อมานั่งกะ พี่น้องเพิ่นมานั่งดิ้นหันก็กินแล้ววะ เมื่อเฉพาะอันเอื้อยกับอ้ายบ่ปานใดเพื่อพี่น้อง
บ่ได้กินจ้ะหรอก
มาเผยแพร่
บาง คือบางแง่บางอย่างเขาเอาเมื่อกี้กันเนาะบ่ได้กิน
กินบ่หาหมากแค่นั้นแต่ไว้บางแนวนะ
เออ มีแต่เอาเมื่อให้เพิ่น
เอาเมื่อยเพิ่น หมากไอ้หมากเค้งนี่เบิดว่าพวกหนึ่งบัดกินอยู่เพื่อนเจ้าบัดกินหลายอยู่บัดเมื่อเทือนมันบ่ได้กิน
บ่เมื่ออยู่เพิ่นบ่ได้กินเลยเหรอ
เด็กน้อยอยากหาคน
ใคร
ลูกพิงให้คักเด้
เช้าอ่านคุณมีสิโย
โอ้แม่นบ่นะ
เลยแต่
เพิ่นหาคุดจิรอบ่
อ๋อ ลูกสาวลำพลพ่อ หาเงินขุด หาคุดจิโดหาคุดจิโดขายพระเจ้าขายตัวเท่าไรน้องมึงอยู่พี่
จิรอขาย
สามโตพัน
สามตัวพันเอ้าเนาะ เราเอิญเห็นดูว่าต้องมีหลายๆบ่อีหลายอ่ะ
ได้บ่มันจิรอแล้วลูก ฮะ
ย่อหลายๆบ่นาง
บ่ได้
เจ้าขายตัวเท่าไร
ฮะ
สบายดีล่ะสบายดีเด้อสบายดี
ขายแบบไรอะนะชิมเจ้าขายน่ะ สิซื้อซอย บ่ ยังบ่ได้บ่ พอดีแหละกลับมาแต่ตลาดพอดีแหละเจ้าได้
ไม่ได้สบายจะดีคือเอาเมื่อไว้หลายๆบ่ดัง
ได้บ่ บ่ได้
เดียวเด้อ
มาพี่มาพี่ถามนี่ไว้ ไปชื่อซอยเพิ่นเนาะ
แม่น
คิดเอ่ยตัวหน่อยพี่น้องเลย
กุดจิโลน
เจ้าขายตัวเท่าไรลูก เอ้า <laughs> จะเมื่อไม่ตู้ว่าเมื่อไม่เถ่าบ่ เมื่อไม่ตู้ขายบ่
เจ้าสิลงบ่เจ้าสิลงนี่บ่ ลงน้ำเอื้อยบ่
ทำเจ้าได้ลายนั่นนะเมื่อให้สาวเด้อสาวซื้อซอยเด้อ โอ้ยสาวไปตลาดก่อน ผู้ใส่คนหมวกแต่ละคน
ไปซะไป
ไป ห้าได้ผู้ บุญมีได้อะไร ทางนั้นก็อยากบืนลงน้ำเอื้อย
ไป
ป้าลงนี่เป็นยังบ่
ไป
ไป
กลับมายุงเต็มพื้นเต็มหนา
ไป
ไปยังนั้นเนาะ
ฮะ ไปละ
ไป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 
เจ้าสิลงน้ำเอื้อยบ่
ไป ฮะบาทนี่
ข้าอยู่นี่ไปยังนั้นเนาะ
จะได้หาน ลูกหลานคุจิโร่ได้อยู่ซอย ไอ้ ไว้กับบุญมีกับแม่เสียเนาะ
แม่น
อยู่น้ำไม่เท่า บัด
บ่แม่นไว้ก็บนมีไว้อะ
พ่อแม่เนาะไอ้ย่อเนาะ
ย่อสิ
น้องย่อ น้องย่อกับบุญมีน้องไว้กับชื่อหยังก็ผู้หนึ่งบ่
ลูกสาวน้ำผลนะบ่
แม่น
ชื่อหยังก็ อะไรวะ
คือหนูหินนะ
อืม
ชื่อหยัง
ไม่
ก็ชื่อหยัง อันนั้นกะเรากะ
ไว้
โอ้
กับ อายา
ยา สิใช้รถไงสิใช้รถไง มันแบบปูนมาส่ง ไปบ่ ไปอยู่พู ชื่อบุญมีกับสาวเอิญน้องเอิญชื่อย่อ น่ะน้องนิวบ่น่ะ
หืม
แม่นบ่น่ะคุจิโร่น่ะเชื่อ
แม่นอยู่ แม่นบ่ แม่นบ่
คือแท้
อยู่
คือ
นิว
แม่นบ่
แม่นอยู่ นิว แม่นบ่
แม่นบ่น้องนิว บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่นดอกอืม
ถ้าว่านิวน่ะสิบ่ฮึหรอกนะ
แม่น
โอ้ยยัง แตวตะกี้ก็อันได้อาชีพแตวได้นี่คือจิโร่นี่แต่วันนี้เราจิโร่เดือนได้ เปลี่ยนชีวิตหรือบ่กล้าคุจิโร่ขายเลย
บ่กล้าเลย
ขายซ้ำเพื่อ
ฮะ
ขายซ้ำเพื่อ
ขายสามเทื่อ
ปีนี้บ่
บ่
เหนือปีก่อนนะ
ปีนี้ สิคุดขายอยู่ว่าปีนี้ บ่คุด
บอกคุณแล้ว
บ่กินอีก
เนอะ
เอื้อย
ดีคือกันเนาะแบบว่าเขา จุดเปลี่ยนจากอันนั้น
ยังเป็นยังจังน้องแต๋วจังว่าบ่อยากคุดจิโร่บ่อยากกินจิโร่เพราะว่าไม่จิโร่นี่ซ้ำมาเปลี่ยนชีวิตเพิ่นเนาะ
ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยเนาะ
ไทยชีวิตน้องแต๋ว จากที่บ่มีข้าวมีน้ำ เริ่มต้นให้พี่น้องเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนแบบนั้นเลย
เลย แบบอันบ่เตียงซื้อจิโร่ไปแล้วไปปล่อยเนาะ
แม่น
ไปปล่อยแล้วก็ทำเปลี่ยนชีวิตเพิ่นเลยบ่อยากกินบัดนี้บ่อยากกินบ่อยากคุดบ่อยากหยังเลย
อืม
อ๋อ ฮะทางเฮากับสิพาทั้งน้องสาวไปตลาดก่อนพ่อพี่น้องเลย ไปพ่อกันอยู่ตลาดพุ่นเด้อบัดนี้ทางก็ยกเยกยกเยกเลย
อืม
ฮอดพุ ไปหาซื้อนมซื้อหยังสีไส้พาไปได้สีไส้เอ้ยป้าบ่ได้มีเงินได้
เลย
นะ
แกงหัว
เงินหายใจหมดเลย
แกงหัว
เออ
แกล้งหัว แกล้งหัวซะป้าพาไปว่าแกล้งหัว
เออ
ให้ป้าซื้อให้ว่าซะเอาเงินมา
ดูดิเอา
คนในฉุมนั่งอยู่ทางหลังรถมาได้เมื่อนั้นหวยแอกเมื่อนะ พอจะหวยยังเมื่อนั้นสิใช่
มันเต้น
รถเต้นในหัว ตุ่มตุ่มตุ่ม เออมันแกล้งหัวไปตามจังหวะรถ โอ้ย
จ้ะที่
หมาเอ้ย หมาหน่อยเอ้ย ป้าไปพ่ออยู่ตลาดเด้อวันนี้ป้าลงเลยโดยแล้ว มาตลาดแล้วให้ทั้งน้องเพิ่น สิไปแตะเงินกีบก่อนเพิ่นนะเอาเงินบาทให้มาแตะเงินกีบอีก <laughs> อ่ะป้า เรียบร้อยแล้ว ซื้อยังสิใส่ ซื้อของกิน อ่ะ ซื้อเครื่องใส่เครื่องซอยเจ้าแน่เรื่องมันไหนสิได้มา ได้สบู่บ่
ได้สบู่ได้สบู่ก็มา
ชื่อแล้วนี่ อืม ชี้ไปเลยสิใส่
ที่เฉยสบู่
นะสบู่พี่ได้น้องสบู่ก้อนบ่
เป็นแพ็คบ่หรือเป็นก้อน
อ๋อ
ข้าวน้อยเอ้ยกินแบบน้ำบ่เป็นสบู่เหลวบ่ บูไม่ส่งบ่
สบู่แม่ชมกำลังฮิตได้นี่คือสบู่แม่ชมนี่
อันนี้วะ
แม่เลี้ยงเดียวคือกันเลย บ่นี่สีม่วงนี่
ตัวนี้
ม่วงอะเด้อ
เออ
ขี้ไก่ออก
กี่บอกกี่ไข่ขาว แม่เลี้ยงเดียวเป็น
สบู่ธรรมดาก็พอละ
ก้อนเท่าไหร่ สบู่แม่สม70
แดงครับ
อยู่เอาอะไรหกห้าก็ได้
นั่น
อันนี้6,000สบู่
เอาตัวนี้นะ
สีเหลือง
เป็นยาสระผม
เราสผมเอาเป็นช่องหรือเป็นขวด
ขวด
เป็นขวด เขาได้อยู่ในผู้ใช่ยืนก่อนลูกมายืนน้ำป้าเนี่ยแม่ไปเดือกกันไว้ มายืนน้ำป้ามายืนเลยมา ให้แม่เดือกกันนะ
ท้องน้อยต่างหากได้ไม่
อืม แล้วแล้วอยู่ลุงขาดิ เฮ้ยลุงบอกว่าไปเลยไปเลย ไปเลาะตลาด
มันไม่จอยจืดเลยได้นี่ ว้าตัวใหญ่เลยได้ลูกอ่ะเนอะ
สุดงามแท้ แม่ลูกสาว หืม เออ พอกันหูจัก อ่ะ อืม
อืม
ยังน้อยแท้เนาะ โลเท่าไรบ่ำใหญ่นี่
ถุงละ10,000ลูกถุงคน 5,000
ก็ โลละ 10
เอาไหมแซ่บได้ซีมึงไหม
ชิมได้ปะ
ได้
<laughs> ว่ะ
ถุงละ10แซ่บมันลำไยหนัง
อืม
มันเป็นลำไยหนังแซ่บ
เออน้อยพี่ขี้โนเนาะ
แม่
เอาซอยส่งน้องเจ้าอยู่นะเอ้ยเอ้ยจ้าหรอก
เอาซองก็ได้
หืม
เอาซองก็ได้มาไว้ตู้
อืม
เดี๋ยวนะ
มักสลีทองเท่าไหร่
ต้องเจ้าพันลูกสามถุงหา ครับน้อง50ก็ได้เอาละเลือก
ได้เอาบ่
อืม เอาแตะลำไยอ่ะแล้ว
เอาโลดเอาไป
อืม ไอ้เพิ่นได้
นี่ถุงนี่เอาโลด
เพิ่นจะชิม
ซีมเออ
อ่ะตอนนี้มันเข้าใจลำไยถุงนึง
เอาไม่ลูกเอาอะไรลูกเอาลูก
นะ
อันนี้เอาทะเลบ่
เอาถุงเดียวเป็นได้แต่เอ้ยบ่ได้กินนะเมื่อยอยู่เพื่อน
คนละมือใส่ตู้
เออไปกินบ่
เมื่ออยู่เพื่อนกันปานใดได้นี่เมื่อเอาชื่อให้เจ้าแล้วเด็กอ่ะ บ่สิได้เจ้าบ่เอาบ่
ทะเลก็บ่
เอา
เอาทะเล
เอาซองนึง
นะสุดแล้วแต่เจ้า
เอาสามเป็นเพียงสามทง50,000แม่รถน่ะ
อันนี้บ่
อันนี้แหละนี่บ่
กินแต่ไม่รู้ซื่อ
ทงเดียวบ่
เลย
กับพอดีเป็นเท่าไหร่30บ่ หมอมใหญ่เขาเจ้าได้ถุงนี้
จ่ายเป็น ก็30,000เนาะ
มาซีถุงเช้าบ่
ก็ทงเช้า ดาว 30
อ๋อ โอเคค่ะ
ดาว30
30ทอนเช้าโอเค ไปสิใส่สะอาดเนาะซื้อยังหามบัดนี้
พอแล้ว
ไปจ้ะนุ่มลูกเลยบ่ซื้อบ่
ชื่อ
อ๋อ เด็กคนไปก่อน เฮ้ย พอละออกคุณก่อน ซื้อมาเป็นมาซื้อตลาดของกิน หมักลำไยลายตอนนี้ ป้ามีเสียงเพลง ออกข้างนอกก่อนบัดนี้ สิใช่อยู่รถ เสียงยังเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ย่าน <laughs> ย่านแล้วเดี๋ยวเบิ่งยังคนเนาะ เลย เสียงยังนั่น เสียงมันละ ดังๆบ่ ชิ้นหมู เข้าในเป็นยังเจ้านางสองคนกับลูกหนึ่ง นะเข้าในบ่ บ่ไปซื้อบ่นมอ่ะ ซื้อใส่ ซื้ออยู่ห้านเพิ่นบ่ห้านเซเว่นเพิ่นบ่
แล้วแต่
แต่ว่ามันอะไรยากมั้งนะ จะได้ห้านส่งเราไก่น่ะห้านนั้นก็ได้
อยู่ลูกหมาเด้อ
เดี๋ยวป้ามาลงมากินหมากมาป้าพาน้องเดียวลุงเอาลุงนอนเฉยลุงสบายเลย ถามแม่ก่อนแม่ไปชื่อแม่ให้เจ้าก่อน
ถามแม่อยู่นี่เด้อถามแม่อยู่นี่เด้อแม่ไปซื้อแม่บ่
เนาะเอาบ่หมากเนี่ยอะ หิว
นั่งกันนี่นะ
เครื่องแล้วอุ้มลูกน้ำหลดมันนงมันนิ่งเชอะ เนาะมันยากไปพี่น้องเลยไปกินลูกกินในสกามันใส่ถุงยางเด้อ บอกใส่ถุงยางมาถิ่มลงนี่เลย เฮ้ย เนาะ บาทนี่ ค่ะน้องแต๋วมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยดุ
จ้า
ใช่แม่แต๋วเด้ แม่แต๋วไปใช้
ชื่อแม่มชื่อแม่ม
แม่แต๋วไปชื่อแม่มาอยู่
บ่เหรอ แม่แต่ไปซื้อแม่มบ่
กินน้ำหมากนะให้ลูกเอาหายไป
เอาบ่ มันแก่นะ
ลูกเอาหายเด้อ
เค
ขอบใจขอบใจ
เคเพิ่นน่ะเคเพิ่นน่ะ
โอเค
เค
เจ
อะไรนะลูกหล่ะ มันหยอกยังไงนี่หยอกกันชื่อกระล่มบ่นี่โอ้
<laughs>
ยนี่
โอเค
ไอ้บ่
แล้วเนาะเด็กน้อยผู้จักทิพย์จักแดนยังให้พี่น้องเอ้ยมองแม่งเนาะ
มา อันไหนมันอันนั้นเด้อ อันไหนมันถิ่มมาพี่
อันไหนลุงอันไหนนะ
ไหนมาพี่ลูก ไหนมาพี่ ไหนมันมาพี่ พอแล้ว อ๋อเก่งใช้นะเจ๊ประเทศนะโอ้ย
ดึกเลย โอ้ กินได้บดแกงบดแกงเด้อทีมในถุงยางเด้อ
นี่ถิ่มลงนี่เด้อ
ให้แม่แตวไปชื่อแม่มลายเท่าแม่แตวนี่ แม่แตวเอ้ยไว้เด้อผูป้าผู เอาดูค่ะเธอหนังรถบ่
คนนั่นบ่
ขึ้นก้นรถ เอาก่อนรถ โอ้แม่ขึ้นฟังพุ่นขึ้นฟังพุ่นแม่เครื่องมันอยู่ฟังพี่
ทางนั้นมันเปื้อน
ฮะ
ทางนั้นมันเปื้อนมีน้ำ
โอ้มีน้ำบ่
มันเปื้อน
สุกเอาเครื่องไปพุ่นซะ
อย่ามาอ่ะ
ไปละ
อย่ามา อย่ามา
จะย้ายเครื่องเจ้าไปพุ่นนอนนั่งบ่ได้
เอาเครื่องมาพี่บัดนี้
แม่เจ้าก็ยับมาพุ่นพี่ก็ได้แต่ว่ายับเข้ากลางนี่เครื่องไว้ให้ ได้บ่ได้บ่
มาแล้ว
เอาใช่บ่เจ้าว่าซื้อเพื่อนให้ลูกเจ้าค่ะ
เงินหมดแล้ว
เงินหมด
บ่ซื้อก็ได้
เอา
เอาใช่บ่
พาลูกนอนนอกห้องก็ได้
ประหยัดไปอีกเนาะ <laughs> สินุ่มเอาเพราะอันนุ่มยังว่าอดบ่ได้เนาะ
นอนนอกห้อง กินแต่นม กินแต่นม
พดใครแน่
ลูกซักบ่ห่มเอา
ซักเอา
บ่ยังบ่มากินเอา
ใครดอกแม่ คอยซื้อปลาทูกับสมผักให้กินหยัง
น้ำเลยเด้อ อันนี้เพิ่นทอดเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
บ่ที่เราซื้อเมื่อบุญทวีได้อมน้ำมันนั่น้นาแป้งหลายแม่น
โอ น้ำมันหลาเพิ่นเนาะ น้ำได้บัดนี้
น้ำพุ่นอะซื้อทางพุ่นก็ได้ปะ
ซื้อห้านนั้นนะเพิ่นน่ะ
ห้างพุ่นก็ได้
ห้านนี่มาน่ะ
ทางนี้ลงไปมันก็ยากไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาซันโอเคเรียบร้อยแล้วพาสีไซมาซื้อของอยู่ของกินโอ้ยอย่าลึกนั่นลูก
โอ้ตัวพระเจไปซั่น
บ่ลึกเด้อลูกเด้อ
บ่ดึกเด้อ
บ่ลึกลุงตีเลย
เก็บไว้ลูกเก็บไว้
เก็บใส่ถุงยาง
ตกใจเบิด
เกี่ยวกับแห่อะไรเล่นขึ้นมาข้างในสิดอก หมักอันในหมักลำไยลอยฟ้า
บ้า เก็บไว้เด้อ
โดย
เดี๋ยวก็เราอีสานมาจำจำมาจำเนี่ย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนพาน้องแต๋วมาหาซื้อในอยู่ในกินไปพี่น้องเลยพี่ไส้สบายดีป้าลุงนะลูก
บาท ถูจ้ากันถูจ้ากัน
พี่จ้าจ้าโดยว่าเมื่อก้อนบาทนี่คนแดะ พ่อกันอยู่บ้านเด้อป้าลุงเลยโอ้ย